Haier เปิดมิติการขายแอร์แบบใหม่ ติดตั้งให้ฟรี จ่ายเท่าที่เปิด ชั่วโมงละ สี่ บาท ใช้ครบกำหนดรับเครื่องไปเลย เห็นแวบแรกก็รู้สึกงงๆเหมือนกันนะครับ กับโปรโมชั่นแคมเปญ Haier เย็นดีแค่ สี่ บาท ซึ่งฉีกโปรการตลาดออกมาไม่เหมือนใคร เปิดเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น และหากใช้ครบ ห้าพันสองร้อย ชั่วโมงภายใน สาม ปี ก็รับแอร์เครื่องนั้นได้ไปเลยฟรีๆ ใครที่กำลังอยากได้แอร์โดยไม่อยากเสียเงินก้อนโปรนี้ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับ โดยผู้ที่สนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนกรอกข้อมูลรับแอร์ฟรีพร้อมติดตั้งให้ที่บ้าน โดยจะเป็นแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด บี ที ยู ซึ่งวิธีการคำนวณค่าบริการติดตามการใช้งานรวมถึงฟีเจอร์สั่งงานจากตัวแอปนั้น ไม่จำเป็นต้องต่อ Wi-Fi ไว้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าตัวเครื่องจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ เอ็น บี ไอ โอ ที เอาไว้ทำให้สามารถรับส่งข้อมูลการใช้งาน และควบคุมสั่งเปิดปิด ปรับทิศทางลม ปรับอุณหภูมิ หรือบริการเรียกช่างจากที่ไหนก็ได้ ผ่านสมาร์ทโฟนบนแอป Smart Charging เอ ซี ของ Haier ได้เลยสำหรับการเปิดแอร์ในแต่ละครั้งนะครับ ก็จะต้องเติมเงินเข้าแอป Smart Sharing เอ ซี ซะก่อน ซึ่งตรงนี้ทาง Haier ก็ได้มีการไปจับมือกับธนาคารไทยพาณิชย์เพื่อทำ Payment Gateway โดยสามารถชำระค่าบริการผ่านแอป เอส ซี บี Easy ได้ทันที ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะเป็นไปตามที่โฆษณานะครับ คือคิดตามชั่วโมงการใช้งานจริง สี่ บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่าจะไม่รวมค่าไฟด้วยนะครับ คิดง่ายๆก็คือถ้าเราเติมเงินลงแอป Smart Sharing เอ ซี ไป ยี่สิบ บาท ก็จะสามารถเปิดแอร์ได้ ห้า ชั่วโมง และถ้าหากเราใช้แอร์ครบ ห้าพันสองร้อย ชั่วโมง ภายในระยะเวลา สาม ปี แอร์เครื่องนี้ก็จะกลายเป็นของเราไปเลย ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ห้าพันสองร้อย ชั่วโมงนี้ก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าแค่เราเปิดใช้งานเฉลี่ยวันละ ห้า ชั่วโมง เป็นเวลา สาม ปีก็ครบแล้วครับสรุปแล้วแคมเปญ Air Haier เย็นดีแค่ สี่ บาท ก็คือการผ่อน Air ไอ โอ ที ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ภายในระยะเวลา สาม ปีนั่นเองครับ ซึ่งหากใครที่กำลังอยากได้แอร์ที่เป็นระบบ ไอ โอ ที สั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว โปรนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้อัปเดตข่าวสารไอทีทันใจกันได้ทุกวันนะครับ